สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพ ไปพร้อมๆกันกับ Money Hero นะครับ วันนี้อยู่ผมตามจากรายการ Crypto Turn Pro สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันถึงเนื้อหาในรูปแบบใหม่ โดยหลักก็ยังโฟกัสในเรื่องของ Crypto เหมือนเดิมนะครับ ส่วนวันนี้นะครับขออัปเดตตลาดกันหน่อยแล้วกันนะฮะหลังจากตัวเลข ซี พี ไอ ของอเมริกานะครับออกมา สูงกว่าที่คาดนะฮะก็ทำให้ตลาดสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Crypto นะครับตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยก็ลงกันหมดนะครับนักลงทุนก็ยังคงกังวลกันนะครับว่าการประกาศเพิ่มอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยน่าจะมีเพิ่มขึ้นอีกโอเคก็เฝ้าติดตามกันต่อไปนะครับอันนี้เป็นระดับ Macro Economic เนาะเป็นเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจก็เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องปล่อยไปตาม cycle ของมันนะครับซึ่งถ้าเอาตรงๆมันก็เป็นโอกาสดีด้วยซ้ำเนาะที่เราจะได้เก็บ asset ตัวที่เราสนใจนะครับเพราะราคาก็น่าจะลงมาน่าจะลงมาเยอะถ้ายังเหลือเงินสด <laughs> นี่คือปัญหาใหญ่นะครับซึ่งซีรีส์ใหม่ที่ผมจะทำเนี่ยมันก็จะเข้ามาช่วย นักลงทุนในการบริหารจัดการ portfolio ด้วยนะครับและอีกข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือโดคอน co-founder ของ Terra นะครับถูกศาลเกาหลีใต้ออกหมายจับนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับเพราะก่อนหน้านี้เขาก็เพิ่งให้สัมภาษณ์กับสื่อหนึ่งไปนะครับล่าสุดเหมือนเจ้าตัวจะอยู่ที่สิงคโปร์นะครับก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับไปที่เกาหลีใต้ไหมอ่าหรือว่าทางเกาหลีใต้นี่มีอำนาจที่จะเข้าไปแทรกแซงข้ามประเทศเลยไหมนะครับอันนี้คงต้องติดตามกันต่อแต่ทีนี้มันน่าจะส่งผลต่อภาพรวมของตัว Terra Blockchain นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีการปั๊มกันไปใช่ไหมฮะโอ้ก็ทำเอาคนชอบกันมากๆนะครับสายซิ่งกันทั้งหลายนะครับแต่ตอนนี้ก็ร่วงยับลงมาแล้วนะครับผมมีน้องคนหนึ่งที่ short ไว้อยู่นี้บวกไปเกือบพันเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับไม่รู้ปิดไปยังน่าจะปิดไปแล้วนะครับที่มันร่วงแรงมากด้วยก็น่าจะทาง coin ทางเหรียญอื่นๆก็ลงมาตามตัวเลข ซี พี ไอ ด้วยนะครับผมคิดว่าอาจจะจบรอบปั๊มของเขาแล้วก็ได้นะฮะใน long term เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างอันตรายนะครับอย่างที่เราคุยกันไปในคลิปที่แล้วนะครับคนที่อยากจะเข้าไปเล่นเนี่ยก็เรียกว่าเสี่ยงมากนะครับโดยเฉพาะตัวที่เป็นเหรียญ Luna เก่าก็คือ Luna Classic นะครับเพราะว่าเขาไม่น่าจะใช้กันแล้วนะครับน่าจะ เปลี่ยนไปใช้ตัว Luna สองแทนนะครับแต่ผมก็ไม่รู้หลังจากที่มันล่มสลายไปเนี่ยผมก็ไม่ได้ตามข่าวต่อแล้วนะครับก็มาโฟกัสกับแนวทางการลงทุนของตัวเองส่วนอีกข่าวหนึ่งขอพูดถึงหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับวงการ เอ็น เอฟ ที เนี่ยถือว่ายักษ์ใหญ่เข้ามาอีกแล้วนะครับ ทาง Starbucks เนี่ยจับมือกับ Polygon นะฮะ Polygon เจ้าเหรียญ Matic นะฮะที่ผมก็เคยพูดถึงไว้นะครับว่าเป็นตัวเหรียญบล็อกเชนนะครับเหรียญ Infrastructure อีกตัวที่น่าสนใจเพราะว่า partner เขานี่เยอะจริงๆนะครับ <laughs> ไม่รู้ทำไมนะเก่งเก่งมากนะครับในเรื่องนี้ ซึ่งทาง Starbucks เนี่ยก็จะทำเป็นเหมือน royalty โปรแกรมนะครับจะออกเป็นเป็น เอ็น เอฟ ที อ่าเราจะเห็นว่าตัว Starbucks เนี่ยก็จะมีแอป Starbucks Reward Point ของเขาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้พอมันเป็นเป็น เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันน่าจะเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายในเว็บ สาม นะครับ เป็น move ที่น่าสนใจในวงการ เอ็น เอฟ ที เดี๋ยวรอตลาดกลับมาผมว่าน่าจะคึกคักกันสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ดิจิทัลในโลกเว็บ สาม กับทาง Starbucks นะครับ ก็สามารถจะมากด join waiting list ได้นะครับที่เว็บไซต์ waitlist dot starbucks dot com นะครับ กดเข้ามาเราก็ใส่อีเมลเอาไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็กลับมาที่เรื่องแนวทางที่ผมอยากจะปรับเปลี่ยนเนื้อหา ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงที่ตลาดมันเริ่มซึมๆไปนะครับ แล้วก็ผมก็เลยได้เข้าไปศึกษาแนวทางการลงทุนรูปแบบใหม่เพิ่มเติมนะครับ ที่ผมไม่เคย ได้เข้าไปมาก่อน ก็ค่อนข้างชอบมากนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเวลาผมศึกษาอะไรแล้วชอบเนี่ย มันจะเป็นอาการแบบมันจะไม่อยากหยุดที่จะอ่านที่จะฟังที่จะเปิดดูนะครับ หรือจะค้นไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนตอนที่ผมเริ่มเข้ามาในโลกของ คริปโตเคอเรนซีเข้ามาศึกษา Bitcoin แล้วก็เข้ามาศึกษา DeFi นะครับ ซึ่ง DeFi นี่ทำเอาแบบสนุกมากๆนะครับ ต้องบอกว่าคนที่เป็นแนวทางเริ่มต้นเลยนะครับ ที่ผมสนใจการลงทุนในสไตล์นี้นะครับ ก็คือแซมแบงค์แมนฟรีนะครับ เผื่อใครไม่รู้จักเขานะครับ คนที่ผมฟูๆคนนี้นะฮะก็คือเป็น co-founder นะครับของ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ ที่เป็น exchange ที่น่าจะเป็นอันดับสองของโลกเลยนะครับแซมเนี่ยเป็นคนที่น่าสนใจมากๆนะครับ จริงๆผมเคยเคยพูดประวัติคร่าวๆของเขาไปบ้างแล้วนะครับ เขาเป็นเด็กหนุ่มที่ที่น่าสนใจมากๆแล้วกันนะครับ ในเรื่องของเป้าหมายการใช้ชีวิตการสร้างความมั่งคั่งของเขาเพื่ออะไรทำไปทำไมนะครับ เพราะเขาเอารายได้ส่วนใหญ่เนี่ยบริจาคบริจาคไปช่วยเหลือคนนะฮะสายบุญมากนะครับ ก็ก็ค่อนข้างชอบนะครับ ค่อนข้างชอบเขามากๆนะฮะ แล้วก็ตอนที่เขาปั้นพอร์ตนะครับ ก็ยิ่งน่าสนใจ อันนี้ผมพูด wrap up แบบเร็วๆแล้วกันนะครับ ก็คือเขาทำการ arbitrage arbitrage ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับในการทำกำไรนะครับในสินทรัพย์ที่มันมีอยู่ทั่วโลกแบบนี้นะครับ อย่างคริปโตเคอเรนซีเนาะซึ่งแซมเนี่ยทำการ arbitrage ตัวเหรียญ Bitcoin นะครับเขาทำการซื้อ Bitcoin จากตลาดในอเมริกามาขายที่ญี่ปุ่นนะครับซึ่งเขาเห็นราคาที่มันแตกต่างกันอยู่ ก็เยอะพอสมควร คือต้องบอกว่าในในยุคแรกๆที่เขาทำเนี่ยมันทำอย่างนั้นได้ครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยคือทำอย่างนั้นยากแล้ว แทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับมันจะมีบอทวิ่งไปเต็มไปหมดนะครับ เพื่อจะทำให้ราคามันใกล้เคียงกัน ซึ่งตอนนั้นที่เขาทำ arbitrage ตัว Bitcoin เนี่ยเขาก็ทำอย่างนั้นนะครับทำไปเรื่อย ซื้อมาแล้วก็มาขายญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็โอนกลับไป ก็ไปซื้อ Bitcoin มาใหม่ แล้วก็เอามาขายนะครับทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะ ก็น่าจะเป็นหลัก ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์ได้มั้งครับตอนนั้นนะ แล้วก็ปัจจุบันก็มาทำตัว เอฟ ที เอ็กซ์ เนาะเป็นกระดานเทรด แล้วก็ยังมีสตาร์ทอัพอีกมากมายนะครับที่เขาเข้าไปลงทุนรวมถึงตัวอย่าง Alameda Research นะครับแซมก็เป็นเป็นหนึ่งใน co-founder นะ อันนี้ก็เป็นเป็นประวัติคร่าวๆแล้วกันนะครับ ทีนี้เทคนิคของการลงทุนของเขาเนี่ยที่ผมชอบเลยก็คือเขาจะมาในสาย quant trade นะครับ quant เนี่ยที่มาจากคำว่า quantitative นะครับ ซึ่งผมก็เป็นมือใหม่คนนึงนะในวงการเทรดนะครับแต่แต่ว่าคนที่ผมรู้จักคนที่อยู่รอบๆตัวที่ที่เป็นเทรดเดอร์เนี่ยก็จะไม่ใช่สายนี้ พอได้เข้าไปศึกษาเนี่ยก็ค่อนข้างชอบนะครับ และนี่จะเป็นแนวทางที่ผมจะเอามาพูดคุยกันนะครับ ทีนี้ในความเห็นของผมนะ เวลาที่เราจะลงทุนอะไรสักอย่างนะครับ มันก็คงต้องมีหลักยึดเหนี่ยวอะไรบางอย่างก่อน เราถึงจะลงทุนในแนวทางแบบนั้นนะครับ อย่างคนที่เป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเขาก็อาจจะมีหลักเกณฑ์ของเขานะครับ เช่นบางคนเชื่อใน Elliott Wave นะครับ Momentum Indicator ใช้ผสมกันนะครับ ของพวกนี้ผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลที่จะหาแนวทางของตัวเอง พอเริ่มเข้ามาศึกษามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็ทำให้ผมสนใจมากๆนะครับในแนวทางการลงทุนแบบ Quant Trade โดยเฉพาะการใช้งานกับสินทรัพย์ที่มี volatility นะครับหรือว่าความผันผวนสูงๆเนี่ยมันดีมากนะครับ แล้วหลักเกณฑ์ที่ว่านี้นะครับมันคืออะไรนะครับ บางคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาบ้างแล้วนะครับ ก็คือคำว่า return เท่ากับ cash บวก beta บวก alpha นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักการนะครับที่ Ray Dalio นะครับที่เป็นเจ้าของ hedge fund Bridgewater นะครับใช้เป็นหลักเกณฑ์ จริงๆ ก็มีนักลงทุนระดับโลกหลายคนนะที่ใช้แนวทางนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าโดย detail เนี่ยมันจะยิบย่อยแน่นอนนะครับ เราต้องมี core หลักของแนวทางของมันก่อน ก็คือเอ่อ return หรือว่าผลตอบแทนของเราเนี่ยมันจะมาจาก หนึ่ง คือเงินสดนะครับส่วนหนึ่ง แล้วก็พอร์ตที่เป็น beta นะครับในอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นพอร์ตที่เป็น alpha อ่ะอันนี้แหละจะเป็นหลักการที่เราจะใช้กันนะครับ เป็นซีรีส์ยาวๆเลยนะครับ ว่าถ้าจะทำกลยุทธ์การลงทุนแบบนี้นะครับในโลกของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วมันมีเครื่องมือที่เข้ามาช่วยเยอะนะครับ เยอะมากนะครับ ซึ่งครั้งหน้านะครับผมจะเริ่มมาพูดถึงหลักการในการเลือกการลงทุนแบบ return เท่ากับ cash บวก beta บวก alpha นะครับ แบบละเอียดกันว่ามีการลงทุนแบบไหนบ้างนะครับ เอาคร่าวๆก่อนเนาะวันนี้ก็สำหรับ cash นะครับ หรือว่าเงินสดเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ มันคือเงินนะครับ เงินสด แต่มันมาจากอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับ ส่วน beta เนี่ยจะเป็นพอร์ตที่สามารถจะสร้างนะครับ หรือว่า generate cash flow หรือว่าเงินสดมาให้เราได้ แนวทางก็มีหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ DeFi การฟาร์ม การทำ liquidity pool ต่างๆนะครับ หรือว่าการใช้ grid trade ทีนี้ในส่วนของ Alpha นะครับ ตัว Alpha เนี่ยผมเรียกว่าเป็นตัว Rocket ละกันนะครับมันจะเป็นตัว boost พอร์ตของเรา โดยเราจะนำรายได้ที่เกิดจากกระแสเงินสดในฝั่งของ beta นะครับเอามาเติมในฝั่งนี้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวสินทรัพย์ที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ หรือว่า leverage ได้นะครับ อย่างเช่น future อะไรต่างๆนะครับ แต่ตรงนี้ต้องคุยกันเยอะนะครับ ต้องคุยกันยาวๆเลย เพราะว่ามันมีหลายวิธีมากนะครับที่จะทำได้ แต่เอาไว้ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันแบบละเอียดอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงแนวทางใหม่นะครับที่ที่ที่จะทำนะแล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ น่าจะได้ไอเดียนะครับ ได้แนวทางการสร้างรายได้นะครับ ในรูปแบบต่างๆ ผมคิดว่าแนวทางนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้าง make sense แล้วก็ดูยั่งยืนจริงๆ มันสามารถใช้ได้กับสินทรัพย์ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ Crypto นะ แต่ว่าด้วยคอนเซปต์ที่ผมอยากจะทำเนี่ย ผมจะทำในฝั่งของ Crypto เคอเรนซีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ แต่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ